สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบ่าวเป้แดนสะตอนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับผมมีพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ซึ่งเนื้อบังเอิญไปคล้ายคลึงกับของเซียนพระในห้างชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็พระองค์นี้ครับผ่านการลงรักแล้วก็ทาด้วยน้ำทองนะครับที่ด้านหลังนะครับ
โอ้เช้าลืมตาขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวให้ทำงานต้องฝืนสังขารทนทรมานอยากรวยอยากมีแฟนสวยๆ
ก็ไม่ได้มีคราบร่องรอยนะครับทาเฉพาะด้านหน้านะครับด้านข้างก็ยังเห็นรักอยู่ นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะทำการล้างนะครับ
ไม่ต้องตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่น
ล้างเลยวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าล้างเลยนะครับแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะทำการล้างก็จะส่องให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ
ชีวิตต้องเดินต่อไป
เริ่มกันเลย
ต้องรอไปถึงเมื่อไร
ท่านเพื่อนยังจำกันได้นะครับ
เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยน
ท่านเพื่อนยังจำกันได้นะครับ องค์ยี่สิบห้าล้านนะครับ
นางฟ้า
ไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่ามีคนเช่าจริง แต่ว่าเขาบอกว่าองค์นั้นเขาปล่อยไปยี่สิบห้าล้านนะครับเดี๋ยวจะมาส่องกันดู
แต่ไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้าไม่ร้อยดำดำต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเองไม่ต้องตอนหลับฝันดีๆดีเจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ย ขัดใจ ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร
นะครับ เห็นไหมฮะ คราบรักหนาตึบเลยนะฮะ เดี๋ยวมันเน้นๆตรงรักตรงนี้ดีกว่า
เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า
นะฮะ
หากมีใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน
ครับ ยังเห็นรัก
คน
รักเก่านี่ดูยังไง ดูง่ายมากเลยครับ รักเก่าเนี่ย ก็จะซีดซีดเหี่ยวเหมือนผลไม้ที่เหี่ยวแห้งนะครับ แห้งโดยที่ไม่มีความชื้นอยู่ในผลไม้นั้นแล้วนะครับ นี่คือรักเก่านะครับ ดูเกตนะฮะ นี่น้ำทองเนี่ยผมคาดว่ามาทาภายหลังนะครับ เป็นไงครับเนื้อ ด้านหลังบ้าง นะฮะ ยุบเหี่ยวย่นนะครับ
ใครสักคนคอยปลุก
อ๋อ ด้านหลังก็
เช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง
ลงมานี่ไงเพื่อนๆ ยังมีอยู่เลยนะ
คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคน ทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน
ด้านหลังนี้ก็เหมือนว่ามีการล้างไปครั้งนึงแล้วนะครับ
คน คนนั้นมีจริงหรือเปล่า
อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ ขอเก็บตรงนี้ก่อน
เหมือนเดิมเดิมกาแฟไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเอง
ก็เตรียมภาชนะมานะครับ แล้วก็พระใส่เข้าไป แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์
นึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกับนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดัง
ผมจะล้างด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ
โอ้ยขัดใจ ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า
แช่ไว้อย่างนี้เลย จุ่มไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจุ่มไว้ประมาณห้านาที หลังจากที่ผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับก็จะมาดูว่า ท่านมีความร่อนออกหรือยังนะครับรักที่ลงไว้นะครับจะใช้ไม้จิ้มฟันนี่แหละครับ สกิดเบาๆนะครับ แข็งมากนะครับเพื่อนๆ
โอ้เช้าลืมตาขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวให้ทันงานนั่งฝืนสังขารทนทรมานอยากรวยอยากมีแฟนสวยๆนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกับนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ
แช่ไว้อีกแป๊บหนึ่ง
ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร
เริ่มหลุดออกแล้วนะครับ
เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า เหมือนเดิมๆกาแฟไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกับนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ
แช่ไว้อีกแป๊บนึงครับก็มาดีกว่า มาดูกันนะครับ อ่าหลังจากที่เราแช่ไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ
ชีวิตต้องเดินต่อไป
ทีนี้ก็ มาดูนะครับว่ามันจะล่อนออกหรือเปล่า
ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียง
จำไว้นะครับเพื่อนรักเนี่ยต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์เท่านั้นนะครับ
หาก
ความล่อนๆออกนะครับ
ใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง
นี่ออกเป็นแผ่นเลยเนี่ย
คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน
ต้องเคี่ยวเบาๆนะครับแซะเข้าไปโดนเนื้อเยอะก็ไม่ได้แต่ก็ พระท่านก็จะเสียทรงอีกอันนี้ออกเป็นแผ่นเลยนะครับ
คน คนนั้นมีจริงหรือเปล่า Yeah.
ไม้จิ้มฟันก็ต้องเป็นไม้จิ้มฟันที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆ
ใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง
เอาไม้จิ้มฟันที่มันใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ
คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน
ทีนี้ก็ได้เห็นวรรณะของท่านนะครับ
คน คนนั้นมีจริงหรือเปล่า Hey, yeah. เหมือนเดิมเดิมกาแฟไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า
นะฮะ เดี๋ยวในระหว่างที่รอให้รักหลุดลุ่ยออกไปหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ หนามากนะครับ ลงหนามาก คนสมัยก่อนเนี่ย คนที่ลงรักเนี่ยจัดเป็นกลุ่มที่มีวรรณะที่มีค่อนข้างที่มีเงิน เพราะรักเนี่ยหายากมาก ก็มีทั้งรักดำรักแดงนะครับ อันนี้เป็นรักดำนะครับ แล้วก็เทือก เทือกก็คือไม้ยางไม้ชนิดหนึ่งนะครับ
เช้าลืมตาขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวให้ทันงานนั่งฝืนสังขารทนทรมานอยากรวยอยากมีแฟนสวยๆนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า เหมือนเดิมๆกาแฟไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ
จริงแอลกอฮอล์จะเพียง
ชีวิตต้องเดินต่อไป
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถล้างได้แล้วนะครับ แอลกอฮอล์ที่เราใช้ฆ่าเชื้อทั่วไปนะครับ
ต้องรอไปถึงเมื่อไร
หรือเป็นจะเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้นะครับ
เปลี่ยนเป็นสี
แต่ผมไม่แน่ใจว่าแอลกอฮอล์ล้างแผลมันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะแม่ เออเก้าสิบเนี่ยมันจะไปทำลาย
ใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง
แคลไซต์ คือผิวพระเปล่านะ
คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน คน คนนั้นมีจริงหรือเปล่า Yeah.
สังเกตดูนะครับ เริ่มจะ หมดแล้วนะครับ
อาจมีใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง
จริงๆพระของพวกพ่อค้าพระรายใหญ่ๆในห้างเนี่ยก็ต้องมีการ
คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน
ขัดการเกลาการแต่ง ให้มีความคมคาย มีความต่างไปจากพระชาวบ้านทั่วไป
ทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ท่านเพื่อนได้ดูคลิปที่ผม นำพระสมเด็จไปซ่อมนะ พระองค์หัก
คนนั้นมีจริงหรือเปล่า
พระเนื้อทุบตับนะฮะ เพื่อนก็จะเห็นเลยว่า
เหมือนเดิมๆกาแฟไข่ดาวอยากกินอะไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกับนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจะทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ
งานมันเนี้ยบขนาดไหนเวลาซ่อมพระออกมาพระหักพระ ซ่อมเนี่ย
ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า
ด้านข้างนี้จะเก็บไว้นะครับไปศึกษาความเปลี่ยนแปลงสภาพของคราบรักนะครับ
โอ้เช้าลืมตาขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวให้ทันงานนั่งฝืนสังขารทนทรมานอยากรวยอยากมีแฟนสวยๆนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ย
ก็เป็นยุคยุคหนึ่งที่เขานิยม
ขัดใจ ชีวิตต้องเดินต่อไป
เอาพระไปลงรัก ทาน้ำทอง
ต้องรอไปถึงเมื่อไร
หรือว่า โบกทอง
เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า เหมือนเดิมๆกาแฟไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบ้านช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ย ขัดใจ ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า หากมีใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน คน คนนั้นมีจริงหรือเปล่า Yeah.
ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
หากมีใครสักคนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าวเย็นให้ทานปรับทุกข์พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน คน คนนั้นมีจริงหรือเปล่า Hey, yeah. เหมือนเดิมเดิมกาแฟไข่ดาวอยากกินเมื่อไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบานช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกันนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ย
ตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขัดใจ
แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ
ชีวิตต้องเดินต่อไป
ผมจะเว้นไว้นิดนึงนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ
รอไปถึงเมื่
ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ศึกษาความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของรัก นะครับ เดี๋ยวจะ ซับ ใช้กระดาษเช็ดชู่นี่แหละครับ ซับซับแอลกอฮอล์นิดนึงเพื่อนๆดู ต้องเปลี่ยนน้ำแอลกอฮอล์ไปรอบนึงนะฮะ อ่าครับซับจะมาส่องให้เพื่อนๆดู
โอ้เช้าลืมตาขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวให้ทันงานนั่งฝืนสังขารทนทรมานอยากรวยอยากมีแฟนสวยๆนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกับนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ
มาแทบไม่ต้องลงกล้องก็ได้มั้ง ก็ยังมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ลงกล้องให้นิดนึง ตรงนี้ครับเพื่อน
ชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องรอไปถึงเมื่อไร เสียงนาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า เหมือนเดิมๆกาแฟไข่ดาวอยากกินอะไรก็ต้องทำเสื้อผ้ามีรอยดำๆต้องซักขัดมันบ้านช่องต้องถูเองนึกถึงตอนหลับฝันดีๆได้เจอกับนางฟ้าเสียงของนาฬิกามันดังจนทำให้เราตื่นโอ้ยขัดใจ
เนี่ยรักซึมเข้าไปในเนื้อพระ
ชีวิตต้องเดินต่อไป
นะ ดูความเหี่ยวแห้งของรัก
ต้องรอไปถึงเมื่อไหร
ซึ่งเหมือนผิวหนังคนแก่นะครับ ที่เหี่ยวย่นเหี่ยวแห้งนะครับ
นาฬิกามันจะเปลี่ยนเป็นเสียงนางฟ้า
ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของยี่สิบห้าล้านให้เพื่อนๆได้ดูได้ศึกษากันนะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ
คนคอยปลุกทุกเช้าก็คอยดูแลทุกอย่าง คอยฝากรอยยิ้มก่อนไปทำงาน โอ้ มีคนทำข้าว
โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ
ทาน
ก็ถือว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พูดคุยเรื่องวันที่ผ่าน
ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คน คนนั้นมีจริง
พุทธศิลป์ก็น่าจะเป็นอู่ทองนะครับ
Yeah.
โอเคนะครับเพื่อนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้ผมจะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ